มีอันนึงที่ชัดเหมือนกัน คนชอบน้ำตาล คนเราชอบกินน้ำตาลมากตอนแรกเชอรี่ก็นึกว่าแบบแล้วก็เคยคิดเนาะว่าแบบทำไมของอร่อยแม่งต้องทำให้คนอ้วนด้วยวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วจริงๆการที่คนชอบน้ำตาลแล้วไม่ชอบของที่ขมอย่างเงี้ยมัน จริงๆมันก็คือสัญชาตญาณของเราที่ในอดีต เราเป็นพวกสัตว์เราเป็น ในบรรพบุรุษของเราไม่ได้กินของอะไรที่หวานผลไม้ในป่าไม่ได้หวานเบอร์นั้นเรากินเนื้อสัตว์กินอะไรแต่พอมันจะมาถึง
อืม
เขาเรียกอะไร พอมันจะมาถึงฤดูหนาวหรือว่าช่วงที่มันจะต้องใช้แรงเยอะๆมันต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม อืม
มันต้องไปกินของอะไรที่มันหวานๆแล้วมันรู้ตัวว่าการกินหวานมันยิ่งเพิ่มพลังงานว่ะเพราะจริงๆน้ำตาลกลูโคสมันก็ให้พลังงานเยอะมากเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ฝังลึกมาว่าถ้าเธอเจอของหวานน่ะเธอต้องกินเข้าไปเยอะๆแล้วเธอต้องเก็บเอาไว้ด้วยบางทีต้องเอาไปหมักเอาไปบ่มอะไรก็แล้วแต่
อ่า
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่จะเป็นพลังงานสำรองให้เธอในวันที่เธอไม่มีพลังงาน
โอเคงั้นก็คือเราไม่ต้องรู้สึกผิดแล้ว
มันเลยทำเออ ไม่ใช่สิ